ซื้อกล้วยไข่ออสเตรเลีย กล้วยไข่ค่ะเพื่อนๆ ลูกขนาดเท่ากล้วยหักมุกบ้านเราเลยนะคะ ซื้อมาหลายวันแล้ว ยังไม่มีโอกาสได้ชิม เปลือกบาง Lady Banana Lady Finger ชื่อเขา แปลเป็นไทยคือ กล้วยเล็บมือนาง หวานหอม กลิ่นกลิ่นคล้ายๆกันเลยกับกล้วยเล็บมือนางบ้านเรา เปลือกบาง ลูกใหญ่ขนาดกล้วยหักมุก ปลูกที่รัฐควีนแลนด์ ในประเทศออสเตรเลีย ห้าลูกนี่ประมาณร้อยร้อยสามสิบกว่าบาทค่ะ อร่อย อร่อยค่ะเพื่อนๆค่ะ ลูกเท่ากล้วยหักมุกเลย